มาถึงเรื่องราวประเด็นร้อนต่อไปครับ ก็ไม่คิดว่าจะมีข่าวนี้นะครับ นั่นคือทางด้านผู้ว่าชัชชาตินะครับโดนตรวจสอบหาว่ามีการซุกนะฮะบ้านที่ดินเอาไว้ที่อเมริกาครับ คล้ายๆกับว่าไม่มีการแจ้งทรัพย์สิน ตรงนี้ครับ ซึ่งจะว่าไปแล้วนะครับ ข่าวแบบนี้นี่ก็เหมือนกับเป็นการ discredit นะครับเป็นการ discredit ของท่านผู้ว่าชัชชาติครับแต่ว่าท่านก็มีคำชี้แจงออกมาน่าสนใจครับเราไปดูกันนะครับท่านผู้ว่าชัชชาติวันนี้ออกมาอธิบายและก็สิ่งที่น่าประทับใจคือมีคนร้องท่านเรื่องนี้นะครับ แต่ว่าแทนที่ท่านจะโกรธว่าเป็นเรื่องของการเมืองท่านผู้ว่าชัชชาติบอกว่าก็ดีที่มีคนร้องในเรื่องนี้ขึ้นมาเพราะว่าทำให้ท่านมีโอกาสได้ชี้แจงต่อพี่น้องประชาชนครับถึงข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นครับก็เป็นโอกาสที่ดีที่มีคนถามเรื่องนี้และจะได้ชี้แจงได้อย่างตรงไปตรงมานี่คือคนที่มองโลกในแง่บวกนะครับ เรียกว่าหัวใจเป็นทองคำ เดี๋ยวบางคนบอกว่าโอ้ยคุณพรกันยองกันยังบ่ได้เศร้ามีแต่อวยท่านผู้ว่าชัชชาติว่าท่าน <laughs> เป็นจังได้นะครับผมนี่บางคนหาว่าผมนี่แม่ฝักใฝ่พรรคเพื่อไทยฝักใฝ่พรรคนั้นพรรคนี้ครับ แต่ผมจริงๆแล้วนี่คือเราพูดง่ายว่าผมเห็นความทุ่มเทของผู้ว่าชัชชาตินะฮะผมไม่ได้บอกว่าท่านอยู่ในพรรคไหนนะแต่ว่าคือเป็นคนที่เป็นตัวอย่างของคนที่เสียสละในการทำงานทุ่มเทเราก็ต้องเชียร์นะฮะคนที่ทุ่มเททำงานเพื่อให้ประเทศชาติยังไงเราก็ต้องเชียร์ครับไม่ว่าจะเป็นใครนะครับขอเชียร์ครับ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นผู้ว่าชัชชาติเป็นผู้ว่าคนไหนถ้าเผื่อทุ่มเทให้แก่พี่น้องประชาชนเราเชียร์ทุกคนครับ ในวันนี้ครับนายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครชี้แจงผ่านรายการเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ของช่อง MCOT นะครับ HD 30 ครับในกรณีที่โลกออนไลน์มีการเผยแพร่ภาพบ้านเดี่ยวหรู2ชั้น4ห้องนอน3ห้องน้ำและก็มีสวนหย่อมนะครับ มีสวนหย่อม หน้าบ้านราคานะครับตอนนี้ถ้าเผื่อตีเป็นเงินไทยแล้วก็ประมาณ72ล้านบาทครับโอ้ยผมเองเห็นเพียงแค่ล้านเดียวอยู่ที่น้ำผากตัวเองนะครับ อยู่ที่เมืองซีแอตเทิลครับ ซีแอตเทิลนี่เป็นเมืองที่เงียบสงบดีนะฮะเป็นเมืองที่น่าพักผ่อนมากจะเคยไปสมณพรจะเคยหูท่านบอกเคยเห็นในหนังครับนะครับอยู่ที่รัฐวอชิงตันครับประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ บ้านหลังนี้มีชื่อฐานข้อมูลบ้าน ที่มีนายแสนปิติสิทธิพันธ์บุตรชายเป็นเจ้าของบ้านตัวจริงครับ นายแสนปิตินี้คือลูกชายคนเดียวของท่านผู้ว่าชัชชาตินะครับโดยบ้านหลังนี้ได้รับการโอนจากทางด้านนางปรมินทิยาสิทธิพันธ์ชื่อเดิมคือปิยธิดา ก็คือเป็นมารดาของนายแสนปิติและก็เป็นภรรยาของท่านผู้ว่าชัชชาติครับโดยได้รับโอนจากทางด้านคุณแม่ครับเมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม 2565 ซึ่งการประเมินราคาจากฐานภาษีนะครับอยู่ที่ 1,700,000 เหรียญ US ดอลลาร์ถ้าเผื่อตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 58 ล้านบาท แต่ว่าขณะนี้ครับราคาบ้านหลังนี้ในท้องตลาดอยู่ที่2,200,000 เหรียญ US ดอลลาร์หรือประมาณ 72 ล้านบาทครับ ราคาประเมินจากฐานภาษีอยู่ที่ 58 ล้านแต่ว่าราคาท้องตลาดอยู่ที่ 72 ล้านครับ ทางด้านท่านผู้ว่าชัชชาติเองก็อธิบายว่าเมื่อ 7 ปีก่อนนี้ตัวท่านเองได้รับมรดกที่ดินพระราม 4ที่มารดาก็คือนางจรุงจิตสิทธิพันธ์ อันนี้คือท่านผู้ภรรยาเป็นมารดาของ เป็นคุณแม่ของนายชัชชาติและก็สิ่งที่ผมเพิ่งรู้มานะครับ สิ่งที่รู้มาคือ คุณแม่ของท่านผู้ว่าชัชชาตินี้เป็นคนอุบลเรานะครับผม นะครับผมก็เพิ่งรู้ว่าเป็นคนอุบลเรานะฮะทางด้านท่านจิตจรุงสิทธิพันธ์นะครับ เป็นคนอุบลแท้ๆเลยนะครับก็ว่าไปแล้วนี่ถ้าเผื่อเราจะเท้าความเพื่อยกเครดิตให้แก่จังหวัดอุบลราชธานีนะก็ถือว่าท่านผู้ว่าชัชชาตินี่เป็นลูกหลานชาวอุบลครับเพราะคุณแม่เป็นชาวอุบลครับ นะฮะก็คือทางด้านนางจิตจรุงจิตสิทธิพันธ์ครับ โดยทางด้านนางจิตจรุงสิทธิพันธ์นี้ยกให้คนละ1ไร่ ซึ่งเราคงรู้ว่าตัวท่านเองมีคู่แฝดนะครับก็คือนายแพทย์ฉันชายสิทธิพันธ์นะครับ ซึ่งเคยแจ้งไว้ต่อสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและก็ปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.ไปแล้วครับโดยมอบที่ดินส่วนนี้ให้กับลูกชายตั้งแต่แรกแต่เนื่องจากว่าตอนนั้นลูกชายยังไม่บรรลุนิติภาวะก็คือทางด้านนายแสนปิตินะครับยังไม่บรรลุนิติภาวะนะครับจากนั้นก็มีคนเข้ามาขอซื้อที่ดินบริเวณนี้ซึ่งเป็นช่วงที่นายแสนปิติย้ายไปเรียนที่สหรัฐพอดีโดยมีการวิเคราะห์ว่าอสังหาริมทรัพย์ขณะนั้นที่สหรัฐยังไม่แพงมากโดยการนำเอาเงินนี้ไปลงทุนให้เขาซึ่งเงินที่ขายที่ดิน ได้กับเงินที่ซื้อบ้านมีมากพอครับ จึงตัดสินใจซื้อด้วยราคา 1,400,000 เหรียญ US ดอลลาร์ก็ประมาณ 49 ล้านบาท โดยใส่ชื่อเป็นชื่อของภรรยาของตัวเอง หรือว่าคุณแม่ของลูกชายก็คือนางปรมินทิยาครับสิทธิพันธ์ เนื่องจากว่าลูกชายนี้ยังไม่บรรลุนิติภาวะครับและก็ต่อมาทางด้านลูกชายก็คือนายแสนปิตินี่เรียนจบก็มีความคิดว่าจะขายบ้านหลังนี้แต่ก็ได้รับคำแนะนำจากนายหน้าขายบ้านว่าให้โอนเป็นชื่อของนายแสนปิติก่อนด้วยเหตุผลเรื่องของภาษีซึ่งก็ทำการโอนตามขั้นตอนปกติโดยข้อมูลเหล่านี้สามารถดูได้หลักฐานบนออนไลน์นะครับและก็ขอบคุณที่คนที่โพสต์เรื่องนี้ขึ้นมาครับทำให้ผู้ว่าชัชชาติได้โอกาสชี้แจงโดยมีหลักฐานตั้งแต่การยื่นที่ดินต่อปปช.หลักฐานการโอนที่ดินให้แก่ลูกหลักฐานที่ศาลให้ดูแลเงินก้อนนี้เพราะเขายังเด็กยังไม่บรรลุนิติภาวะการซื้อการโอนมีชื่อปรากฏทั้งหมดครับ ของอเมริกานี่มีข้อดีเขามีการบันทึกข้อมูลที่เป็นสาธารณะสามารถตรวจสอบได้ว่าซื้อเท่าไหร่และก็บังเอิญเราไม่ได้ชี้แจงซึ่ง8ปีที่ผ่านมาเราไม่ได้อยู่ในการเมืองจึงไม่มีข้อมูลเหล่านี้บันทึกอยู่ครับโดยไม่ได้มีความกังวลในส่วนของการตรวจสอบอยู่ในจุดที่พร้อมให้ตรวจสอบครับแต่กังวลเรื่องความปลอดภัยขออย่าเผยแพร่รายละเอียดที่อยู่อาศัยซึ่งเป็นข้อมูลส่วนตัวอันนี้เป็นเรื่องของ กฎหมาย PDPA นะครับข้อมูลส่วนตัวเผยแพร่ไม่ได้ครับก็บอกได้ว่าเมืองอยู่ที่เมืองซีแอตเทิลนะครับ เป็นข้อมูลส่วนตัวเป็นเรื่องของความปลอดภัยหากต้องการ ส่งต่อรบกวนให้ช่วยลบข้อมูลตรงนี้ออกให้ด้วยครับ นะครับ เมื่อถามว่าการโอนชื่อบ้านหลังนี้ให้แก่นายแสนปิติก่อนเลือกตั้งไม่กี่วันนายชัชชาติตอบว่าไม่เคยคิดจะขายบ้านเมื่อเขาเรียนจบเมื่อคิดว่าจะขายบ้านนางปรมินทิยาไม่ได้อยู่ที่สหรัฐต่อเนื่องนานกว่า2ปีหากขายจะทำให้ต้องเสียภาษีที่แพงขึ้นโดยได้รับคำแนะนำว่าให้โอนบ้านไปเป็นชื่อของนายแสนปิติก่อนหากนายแสนปิติเรียนต่อหรือว่าอยู่ต่อเกิน2ปีจะทำให้สามารถลดภาษีได้สูงสุดกว่า 20% ซึ่งขณะนี้นายแสนปิติก็เป็นเจ้าของที่แท้จริงไม่ใช่ข้อมูลที่ปกปิดแต่ประการใดครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามครับ ทรัพย์สินบ้านหลังนี้ ไม่ต้องแจ้งต่อปปช.แต่อย่างใดเนื่องจากว่าเคยแจ้งตั้งแต่การขายที่ดินและก็ได้โอนเงินส่วนนี้ให้แก่ลูกซึ่งรายละเอียดอยู่ที่ปปช.อยู่แล้วครับ เอาเป็นว่าท่านเองก็มีความจริงใจนะครับมีความจริงใจในเรื่องนี้ครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่า คนที่โพสต์คนที่แชร์ข้อมูลนะครับก็เอาเป็นว่าเรามองในแง่ดีก็แล้วกันว่าเขาต้องการให้ภาพของคุณชัชชาติผู้ว่าชัชชาตินี้มีความโปร่งใสมากขึ้นซึ่งท่านผู้ว่าชัชชาติเองก็ ขอบคุณที่มีการโพสต์เรื่องนี้ครับท่านจะได้อธิบายให้ทุกคนได้รับทราบและข้อมูลเหล่านี้ไม่ใช่ข้อมูลปกปิดแต่ประการใดเพราะว่าสามารถตรวจสอบได้ทางด้านออนไลน์ขออย่างเดียวอย่าไประบุที่อยู่ที่ชัดเจนเพราะห่วงเรื่องของความปลอดภัยครับครับ นี่ก็คือความน่ารักของท่านผู้ว่าชัชชาตินะครับแม่ตอนนี้ผมว่าผู้ว่าทำอะไรก็ดูดีไปหมดแหละคุณนพรนะตอนนี้หลงรักผู้ว่า <laughs> ก็ไม่รู้นะผมว่าท่านเป็นคนทำงานเนาะเราก็ต้องเชียร์คนทำงานไม่เชียร์คนทำงานแล้วจะเชียร์ใครทีนี้ครับ <laughs> ก็พูดตามตรงนะผมเชียร์ท่านจริงๆนะเชียร์ท่านเพราะเห็นท่านเป็นคนที่ทุ่มเททำงานจริงๆแล้วก็มีนโยบายออกมาก็ท่านก็ตั้งใจที่จะทำงานจริงๆนะครับเราก็ต้องเชียร์คนทำงานนะครับเพื่อบ้านเพื่อเมืองนะครับ ไปถึงทางด้านผู้ที่อุปถัมภ์รายการทีนี้ครับ ถ้าเผื่อใครที่ทำงานมาจนเกษียณอายุราชการนะครับ30 กันยาแล้วก็อยากจะกลับมาอยู่ที่ตัวเมืองอุบลเราอยากอยู่อมอไอแมะนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าลูกหลานก็เรียนจบมีงานทำอยู่ต่างอำเภอต่างจังหวัดต่างประเทศนะครับตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่พ่อแม่2คนก็อยากจะกลับมาอยู่ที่ตัวเมืองไปมาสะดวกนะฮะระบบสาธารณูปโภคก็ครบครันแบบนี้ครับ และก็เป็นบ้านที่ดูแลง่ายมีความมั่นคงมีคุณภาพไปที่นี่เลยครับทางด้านเจริญทรัพย์โมเดิร์นโครงการ2อยู่ที่ซอยรุ่งโรจน์นะครับทางเข้า อยู่ตรงข้ามกับวัดดำพระทางไปจังหวัดอำนาจเจริญนะครับ ห่างจากปากซอยเพียงแค่ 2-3 นาทีถ้าเผื่อขับรถไปนะเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียว3ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องครัว1ห้องรับแขก1ห้องรับประทานอาหารด้านหลังมีห้องซักล้างด้านหน้ามีลานจอดรถที่2คันด้วยกันเป็นบ้านเดี่ยวคุณภาพวงกบประตูใช้ไม้แคนแล้วก็เป็นบ้านเดี่ยวแต่ว่ามีการตอกเสาเข็มทุกหลังครับบ้านผมนี่2ชั้นนะยังไม่ตอกเสาเข็มเลยครับอันนี้เขาบ้านเดี่ยวชั้นเดียวตอกเสาเข็มนะครับ มีคนเข้ามาทักทายนะครับ คุณอุดรวงคูณบอกว่าคนดีก็ต้องเชียร์ถูกต้องครับนะครับ ท่านคสช.สุชีพพัฒทองนะครับบอกว่าสวัสดีครับอาจารย์ ท่านสุชีพยังไม่ออกกำลังกายเลยวันนี้นี่ 4 โมงกว่าแล้วนะ แล้วก็ คุณอุดรน่าจะฟังรายการที่ผมพูดนะฮะให้สัมภาษณ์กับคุณสุชัยเพิ่งรู้ว่าผมเป็นคนพิบูลนะครับเหมือนกันนะฮะดีใจที่คนพิบูล เก่งๆกันทุกคน ผมก็เป็นลูกหลานชาวพิบูลมังสาหารครับอยู่ตำบลละเวนะครับ <laughs> ไปที่ทางด้านเจริญทรัพย์โมเดิร์นโครงการ2ครับบ้านเดี่ยวชั้นเดียวนะครับซึ่งตอนนี้เขาก็มีความพร้อมนะครับที่จะให้ เรียกว่าถ้าเผื่อใครที่เข้าไปจับจองตอนนี้ครับในโครงการมาพร้อมทั้งสนามเด็กเล่นสปอร์ตคลับและก็สวนสุขภาพนะครับซื้อวันนี้จองวันนี้แถมฟรี8รายการนะครับมุ้งลวดเหล็กดัดพัดลมดูดอากาศห้องน้ำนะครับชุดซิงค์ครัวปั๊มน้ำอัตโนมัติถังเก็บน้ำแกรนิตและก็ติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นประปาไฟฟ้าพร้อมสรรพสามารถที่จะเข้าไปดูได้นะครับที่ซอยรุ่งโรจน์ทางไปจังหวัดอำนาจเจริญตรงข้ามกับวัดดำพราครับ หลังจากที่มีบ้านแล้วอยากจะมีรถทีนี้ครับก็ไปที่อีซูซุตามปากภาคอีสานวารินชำราบเดชอุดมน้ำเย็นและก็บุญทริกนะครับเขาเองก็เป็นตัวแทนจำหน่ายทางด้าน Isuzu D-Max เครื่องยนต์ 1.9 DDI และก็ 3.0 DDI Blue Hover อ๋อตอนนี้ ท่านสุชีพไปอยู่ที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับวันนี้ก็ดูใน Facebook อยู่เหมือนกันนะฮะ มี Facebook นี่ก็ดีนะครับก็ได้เห็น คนที่เรารู้จักคุ้นเคยไปนู่นไปนี่นะครับเห็นเดินทางไปนะฮะแต่ว่าช่วงหลังนี่ท่านสุชีพนี่ดูจะอ้วนขึ้นนะ <laughs> ดูท้วมๆต้องออกกำลังกายนะครับผม สามารถที่จะไปเลือกซื้อได้ที่อิซูซุตามปากภาคอีสานทั้งวารินชำราบเดชอุดมน้ำเย็นแล้วก็บุญทริกครับซึ่งเขาเองก็เป็นตัวแทนจำหน่าย Isuzu D-Max เครื่องยนต์ 1.9 DDI และก็ 3.0 DDI Blue Hover แรงจัดแต่ว่าประหยัดน้ำมันครับเครื่องยนต์นะครับ 3.0 ให้แรงม้าสูงถึง 190 แรงม้าตัวแรงบิด 450 นิวตันเมตรครับส่วนเครื่องยนต์ 1.9 นะครับก็ให้แรงม้า 150 แรงม้าตัวแรงบิด 350 นิวตันเมตรนะครับมีทั้งเกียร์ธรรมดา 6 สปีดและก็เกียร์ออโต้ 6 สปีดให้คุณเลือกครับ โอ้น้ำหนัก 80 กิโลกรัมแล้วว่างั้นครับต้องลดให้เหลือประมาณสัก 70 นะฮะจะได้ดูสะโอดสะองนะฮะได้ดูหล่อ ก็มีทั้ง กระบะตอนเดียวกระบะแคปกระบะ4ประตูกระบะ4ประตูยกสูงเขาเรียกว่ารุ่น Highlander นะครับแล้วก็รวมทั้งรถออฟโรดก็คือ V-Cross และก็รถอเนกประสงค์ Mu X ครับ ข้างนอกนี้ดูเหมือนรถ SUV ขนาดใหญ่นะครับสวยงามมากครับส่วนภายในก็หรูหราประหนึ่งว่าเป็นรถเก๋งซีดานแล้วก็นี่คือรถอเนกประสงค์นะฮะ Mu X 7 ที่นั่งรถครอบครัวครับท่านสามารถที่จะไปเลือกซื้อเลือกขับเลือกทดสอบได้ตอนนี้เขามีการเพิ่มมีการปรับปรุงใหม่นะเป็นเขาเรียกว่าเป็น Minor Change ครับก็คือปรับโฉมหน้าใหม่กระจังหน้าใหม่เพิ่มสีเทาแล้วก็ล้อแม็กลายใหม่ด้วยครับไปได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าเผื่อต้องการที่จะเสริมสมรรถนะให้แก่เครื่องยนต์เลือกเติม Easy ครับ Easy เองก็เป็นสาร Full Synthetic นะครับสามารถที่จะเลือกเติมได้ที่ห้องน้ำมันเครื่องเพียงแค่10นาทีจะเห็นความแตกต่างเกิดขึ้นเครื่องเดินเรียบเสียงเงียบลดการสึกหรอลดควันดำเพิ่มแรงม้าอัตราการเร่งแซงดีขึ้นคำว่าเหยียบแล้วลื่นปึ๊ดลื่นปึ๊ดเป็นอย่างไรสัมผัสได้เมื่อคุณใช้ Easy ครับรถผมทุกคันนะครับเติม Easy เติมได้ทั้งรถใหม่ป้ายแดงรถเก่ารถมือสองนะครับรถที่ใช้แก๊สรถที่ใช้น้ำมันทั้งเบนซินและก็ดีเซลเลือกเติมที่ถาวรยางยนต์ทั้ง3สาขาอุบลวีนานันตรงข้ามกับปั๊มปตท.หัวสนามบินส.สักยนต์ด้านข้างทุ่งศรีเมืองอุบลสวิตถนนคลังอาวุธฝั่งวารินก็ร้านรุทวีห้าแยกวารินร้านแสนลักออโต้สวิตตรงข้ามตึกดีแท็กทางไปจังหวัดศรีสะเกษ Easy สินค้าไทยคุณภาพส่งออกครับ